คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมเมื่อกี้ที่เห็น
ค่ะ
ในจอก็คือเป็นเครื่องโมบาย
โมบายค่ะ
นะครับ เป็นโม
ซึ่งเป็นโมบายมือสองค่ะ
เป็นโมบายมือสองนะครับ ย่านความถี่อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ลูกค้าหากันเยอะนะครับ
ค่ะ
โมบายมือสองนานนานนานจะมาสักสักสักล็อตหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ก็จะมาสองรุ่น
ค่ะ
รุ่นแรกเป็นตัวเมื่อกี้ที่เห็นอยู่คือ Alinco นะครับ
ค่ะ
เป็นรุ่น พี แอล สองสี่ห้า ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างจะหากันเยอะนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยร่วมๆ แปดพัน ออกออกจากท้องตลาดมาเป็นมือหนึ่งนะครับ ส่วนเป็นมือสองเนี่ยราคามันหายไปเกินครึ่งอยู่แล้วนะครับ ตัวเนี้ยผมผมเปิดที่ สามพัน ประมาณ สามพันห้าร้อย
ค่ะ
นะครับผมอุปกรณ์ก็มีนี่เลยครับ มีไมค์
ค่ะ
ไมค์นี่ของใหม่นะครับ เพราะว่าสายตัวเก่าเนี่ยมันเปื่อยหมดแล้ว ผมก็เลยจัดของใหม่ให้เลยนะครับ ในชุดก็จะมีไมค์ของใหม่นะครับ
อ่า มีตัวเครื่องมีไมค์แล้วก็
พร้อม พร้อมสายไฟดำแดงที่เอาไว้ต่อนะครับ
สาย นะคะ
จะต่อกับ
ค่ะ
power supply ที่บ้าน
ค่ะ
หรือจะต่อกับในรถเราก็ไปจ้ำเข้าในรถที่เราใช้งานได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พวกนี้มาอยู่ประมาณ สาม เมตรนะครับผม
ค่ะ ก็เท่ากับชุดหนึ่งจะมี
ครบเลยแหละครับครับผมเพียงแต่ว่าอ่าก็คือในชุดเนี่ยก็คือไม่ได้มีขาตั้งมาให้ต้องส่วนมากแล้วลูกค้าจะมีขากันอยู่แล้วนะครับ
ตามนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเอาขาตั้งเราก็มีจำหน่ายเพิ่มเติม
ค่ะก็จะเพิ่มเติมชุดนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเปิดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย
ค่ะ
นะครับ มือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน แล้วแต่บางร้านที่เขาขายกันอยู่
ค่ะ ซึ่งอลิงโก้นี่เรามีมากี่ตัวคะพี่ต้น
นะครับ ตัวนี้มีสี่ตัวนะครับ
ค่ะ
มาสี่เครื่องนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าถ้าสมมุติว่า คนลูกค้าที่ดูดูอยู่ใน YouTube รีบเลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลง
ค่ะ
Facebook เมื่อไหร่เนี่ย คิดว่าไม่น่าเกินวันก็หมดแล้ว
ค่ะ
ถ้าสนสนใจแอดไลน์มาเลย
ค่ะซึ่งอีกตัวก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
นะครับ อ่า ตัวนี้นี่คนหากันเยอะมากเลยนะครับ เป็นเครื่องโมบายยอดนิยมที่สุดแล้วในในปัจจุบันนะครับ อ่า เป็นรุ่น ไอคอมสองพันหนึ่ง
ค่ะ
เอฟ เอ็กซ์
X ค่ะ
ตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่หมื่น ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน
ค่ะ
บังคับแวตก็คือ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บวกแวตเข้าไปเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณหมื่นประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ เกือบเกือบหมื่นสอง
ค่ะ ค่ะ
อ่า ตัวเนี้ยเป็นมือสองก็อยู่ใน rate rate เดียวกันก็คือประมาณ สามพัน ไปปลายๆนะครับ จนไปถึงประมาณ สี่พันห้าร้อย แล้วแต่ว่าความสวยงามของเครื่องนะครับผม
ค่ะ
แอดไลน์มาถามได้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
เช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือมีไมค์
มีไมค์แล้วก็สาย
พร้อมสายไฟ ดำแดงเหมือนกันนะครับผมจัดของใหม่ให้เลยเครื่องพวกนี้เนี่ยผมให้ทาง
ดำแดง ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายช่างผม คิว ซี หมดแล้ว
ค่ะ
นะครับ
เป็นของใหม่แน่นอนนะคะในกล่อง
เป็นของใหม่อยู่ในกล่องเลยนะครับ แล้วก็ปทเนี่ยก็คือว่างหมดเลยแทบ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้คือเป็นเป็นเครื่องไม่ได้จดทะเบียน
เครื่องที่ไม่ได้จดทะเบียนเลยค่ะ
อ่าก็คือสามารถที่จะเอาไปขอใบอนุญาตได้นะครับ ถ้าทางท่านไม่สะดวกไปเองก็ฝากทางเราจดได้นะครับผมเครื่องพวกนี้มีปทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องมีทะเบียนถูกต้องมี
ค่ะ
serial number แปะทุกเครื่อง แต่เครื่องยังไม่ได้จดทะเบียน เป็นมือสองก็จริงแต่ยังไม่ได้จดทะเบียน
อ่าอาจจะไม่ได้กริปแบบใหม่เลยนะคะ
อ่า เป็นไปตามสภาพ
อาจจะมีถลอกบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ
อ่ามีมีความดำมีความอะไรของการใช้งานมาบ้าง
ค่ะ แต่ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็
ใช้งานได้
ใช้งานได้เลยนะคะ
ครับผมก็มีมีบางตัวก็ติดพัดลมระบายความร้อนมาด้านหลังนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
อ่าก็คือมีพัดลมมาอ่าอย่างของไอคอมก็มีพัดลมติดระบายความระบายความร้อนด้านหลังมานะครับ
พัดลม ค่ะ
เครื่องพวกนี้เนี่ยวัดวัตต์ได้ประมาณ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ค่ะ
ซื้อทางทางร้านเรารับรับอ่าผมรับประกันอยู่
อ่าเรามีรับประกันให้ด้วย
รับประกันอยู่อ่าผมผมรับประกันให้ให้อ่าสินค้าให้ประมาณ
นะคะ
สามเดือนครับผมและใน
สามเดือนค่ะ
เจ็ด วันเนี่ยมีปัญหาอะไรก็ส่งกลับมาจัดการ ผมจัดการให้ได้หมด ก็คือเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนอะไหล่ข้างในให้หมดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เราก็เช็คแล้วนะคะก็คือ
อ่า ครับทางช่างคิว ซี หมดแล้ว
รับรองว่าใช้งานได้เลยนะคะ
ครับผม บางตัวก็ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้เช็ด ยังไม่ได้อะไร เดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะก็คือรบกวนถ้าด่วนเนี่ยถ้ารีบร้อนเนี่ย add ไลน์มาใจร้อน
<chuckles>
add ไลน์มาแล้วก็ถามเลยว่ามีตัวนี้เหลือไหมตัวนี้เหลือไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าผมผมเดี๋ยวผมจะจะแจ้งให้ว่าตัวไหนเหลือบ้างนะครับผม
ค่ะ อ่าตัวไอคอมเราได้มากี่ตัวคะ
แค่สาม
ค่ะ
ไอคอมมีแค่สามไอคอมเนี่ยคนหาเยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าไอคอมเนี่ยเป็นวิทยุที่เหมือนกับมันทนนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นถ้าเป็นเครื่องแดงตอนนี้ที่ออกมาใหม่เป็นรุ่น ห้าพัน เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยจับต้องยากมากเลย เพราะว่าราคามันแตะกระโดดไปที่ หมื่นสามพัน เนี่ย
ค่ะ
บางท่านไม่ไหวก็มาเล่นเครื่อง Spender มั่งอะไรมั่ง แต่ถ้าเป็นมือสองเนี่ยตัวเนี้ยคนหากันเยอะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ไอคอม
ค่ะ
แล้วก็ทนใช้ได้โอ้โหเกินเกือบผมว่าเกินสิบปีนะครับผม
ก็รับรองว่าเอาไปเนี่ยก็คือคุ้มค่าแน่นอนนะคะ
ครับ ครับผมใช่ครับ
ก็อย่าลืมนะคะ
ครับผม
เราก็จะมีอะไรที่ใหม่ๆแปลกๆเงี้ยนะคะมานำเสนอนะคะ
ครับ ครับผม
กดติดตามกันไว้
กดติดตามไว้แล้วก็เครื่องมือสองพวกนี้มีมาไม่ได้บ่อย
นะคะ ค่ะ
นะครับ ถ้า handy เนี่ยผมผมได้มาอย่างล่าสุดเนี่ย สองจี เนี่ยมาแค่สองเครื่องใหม่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมลงขายในใน Facebook ก็หมดไม่ได้มาเอามาฝากให้ลูกค้าใน
ก็ไปแบบไวมาก
YouTube เลยต้องขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับแล้วก็
แบบ ค่ะปลอดภัยทุกคนนะคะ
อ่าครับผมสุขภาพแข็งแรงกันนะครับขอให้มีความสุขความเจริญในปีใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ ครับผมอย่าลืมนะครับคิดถึงวอคิดถึงบลูไทเกอร์นะครับ
ค่ะอย่าลืมค่ะ คิดถึงวอคิดถึงบูไทเกอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ